เนี่ยตลาดนัดคลองถมพัฒนานะครับ กลับมาแล้ว วันธรรมดาวันศุกร์ อ๋อนี่ เขาจะมีขายถึงกลางคืนเลยนะครับกลับมาแล้วนะเดี๋ยวผมถ่ายไว้ดีกว่าอุ้ยขอโทษ ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยครับ ตลาดนัดคลองถมนะครับตลาดนัดคลองถมพัฒนา วันธรรมดาถึงวันศุกร์กลางคืนเปิดจองแผงอ๋อเขาขายกลางคืนด้วยนะครับ อืมนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเบอร์โกไว้หน่อย เดี๋ยวต้องต้องต้องโปรโมท ของเขาละมีหน้าละคนเยอะนะ เนี่ยครับนี่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านใน ก็น่าจะขายถึงกลางคืนแหละเป็นพวกรองเท้านาฬิกานะฝั่งนี้นะ แต่ของเก่าๆน่าจะอยู่ริมถนนนะครับ อันนี้อันนี้คือส่วนด้านในนะครับ กระเป๋าร้อยสี่สิบ กระเป๋า ร้อยเดียวร้อยสี่สิบนะ นี่นะเป็นส่วนที่เขาขายพวก โมเดลนะครับนี่โมเดล <coughs> พวกโมเดลญี่ปุ่นนะครับ เยอะเลย เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับ กลุ่มที่เขาสะสมนะผมว่าจะไม่เข้ามาแล้วนะ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็เลยเดินเข้ามาดูสักหน่อยนะครับ เป็นพวกโมเดลญี่ปุ่นนะครับส่วนนี้ กลางคืนนี้คึกคักคึกคักกว่านี้อีกนะนี่ยังประมาณสัก หกโมงครึ่งนะประมาณ ก็ถือว่าคึกคักอยู่นะครับ นี่ คนดูกันเยอะเลย นี่เป็นโทรศัพท์ เดี๋ยวหลบทางให้คนดูหน่อย ขอโทษนะครับถ้าเขย่าบ้างนะ ผมใช้มือถือถ่ายนะครับอาจจะขโยกขยเยกบ้างนะครับ
โอ้ลูกพี่ก้าวชนมาเด็กยาวเลย โอ้นี่เดี๋ยวลูกพี่มาขายเอง เนี่ยลงเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ ลงไปสองสิบลงไปร้อยแปดสิบ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่า กลุ่มที่เขาเล่นโมเดลญี่ปุ่นนี่มันคึกคักจริงๆนะ เนี่ย ผมจะไม่เข้ามาแล้วนะแต่ว่าก็อดเข้ามาไม่ได้ เนี่ยครับคือคนชอบ พวกตัวการ์ตูนพวกโมเดลญี่ปุ่นนี่เยอะจริงๆนะครับ เนี่ยครับก็ แนะนำสำหรับคนที่ชอบ สะสมตัวการ์ตูนนะครับพวกโมเดลต่างๆนะ หายาก ราคาน่าจะไม่แพงเท่าไหร่ เพราะคนคนมาเลือกซื้อเยอะมาก มันเป็นของสะสมยังไงนะผมไม่ค่อยมีความรู้ คือซื้อเพราะความชอบหรือว่ายังไงนะ เนี่ย อืม
จับไว้อยู่ การดูมีทุกแบบทุกอย่าง
อืมเยอะจริงๆนะพี่น้อง ดูสิ
อะไรอ่ะ
ดู เขาลื้อเขาค้นกันแบบ สนั่นหวั่นไหวเลย เป็นพวก ของที่ระลึกคือเป็นพวก หมวกอย่างนี้ก็มีนะ ตัวการ์ตูนดังนะครับ นี่ คือไม่เฉพาะของเก่านะคือของที่เป็นพวกโมเดลนี้ คนเยอะมากเลยดู ซื้ออย่างกับตลาดสดนะ โอ้โอ้ขอ จะชนของเขา กระเป๋าผมเยอะด้วยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไกลๆนะครับโดนคนโดนเดินในซอยนะครับ
แล้วก็เนื้อวางข้างๆไปโปะ
เนี่ย
แล้วไม่ถึงพักก่อน
คือเยอะมากนะของของสะสมที่เป็นตัวการ์ตูนนี่คือเขา ผมไม่ได้ไปศึกษานะครับว่าเขาซื้อกัน สะสมเพื่อขายต่อหรือว่ายังไงนะมันเป็นราคายังไงนะครับ เนี่ย ผมต้องไปศึกษาซะหน่อยแล้วว่าเขา เขาซื้อกันไปสะสมเพื่อ เรียกราคาหรือว่ายังไงนะเหมือนของเก่าพระเครื่องอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ เขาเล่นกันอย่างเงี้ยนะ เราต้องไปศึกษาซะหน่อยเราก็ไม่ใช่เด็กวัยรุ่น แต่ส่วนมากก็เป็นวัยประมาณกลางๆคนนะครับ วัยรุ่นไปจนถึงประมาณกลางคนนะส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะเยอะ เด็กๆก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ยดูสิ <coughs> เด็กๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคนส่วนมากก็จะเป็น ประมาณ อ่า กลางๆคนนะครับที่มาจับจ่ายซื้อ อสินค้าประเภทของสะสมที่เป็นตัวการ์ตูนนะครับ เนี่ย ผมจะเขย่าไหมเนี่ย ผมค่อนข้างเดินไกลนะ ต้องมาช่วงกลางคืนนะครับกลางคืนจะสว่างคนเยอะกว่านี้อีกนะอันนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่ยังมีคนเยอะเลย ไปไปข้างนอกกัน นะครับ ส่วนมากก็จะขายมาอยู่ริมริมถนนนี่แหละเยอะที่สุดแล้ว ของเก่าของ สะสมต่างๆนะครับ บางร้านผมก็ไม่ได้ถ่ายชัดเจนเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่ากลัวเขาด่า อันนี้ก็เป็นพระพวกพระเครื่อง พระบูชา เสื้อผ้านะครับ นี่กระเป๋าพวกเสื้อผ้า พวกแผ่น หนัง ตลับเทปนี่เยอะเลย ตลับเทปเพียบเลย มีตลับ ตลับเทปเก่าเลยนะครับ